ห้องเจ็ด สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันใน Grimwild HORRO นะครับ ผมยังไม่รู้เลยนะเกมนี้เป็นไง <laughs> เข้ามาเล่นเลย โอเคงั้นเราไปลองดูกันครับ คนที่เพิ่งเข้ามาฝากกดไลค์ กดซับ กดแจ้งเตือนกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ฉันขับรถมาสามชั่วโมงแล้วนะตอนเนี้ย อืม หลังเริ่มปวดแล้ว นั่งมานานเกินแล้วก็ เอ้ย ต้องหาที่นอนซะหน่อยละ มันเริ่มมืดแล้วก็ฉันคิดว่าฉันควรหาสถานที่สักที่แล้วก็ค่อยว่ากันอีกที มาดูกันว่ามีที่ไหนที่พอจะพักในคืนนี้ได้บ้าง Grimwild ประมาณยี่สิบนาที ฉันคิดว่าฉันจะใช้เวลาคืนนี้ที่นั่น แล้วก็จะไปหาอะไรดื่มก่อน ในที่สุดก็มาถึง Grimwild แล้ว เอ้ย ฉันจะไปหาอะไรมาดื่มสักหน่อยในร้านค้า โอเค ไปที่เคาน์เตอร์ หวัดดีตอนเย็น เอ่อ คุณอยากซื้อของพวกนี้เหรอ ผมไม่เคยเห็นคุณแถวนี้มาก่อนนะ คุณมาใหม่ใน Grimwild เหรอ อ๋อ นักท่องเที่ยว ผม เอ่อ อยากจะเตือนอะไรคุณหน่อยอะ ให้คุณระวังตัวที่นี่ไว้นะ อสูรมากมายอาศัยอยู่ที่นี่อะ มันจะไม่สร้างปัญหาให้คุณถ้าเกิดคุณไม่ออกมาในช่วงกลางดึกอะนะ หนึ่งจุดห้าเก้า ดอลลาร์ ขอให้มีวันที่ดี อะไรอ่ะ คนเข้าเมืองแล้วก็มาบอกว่า เอ่อ มีอสูรอยู่ในเมืองแบบเนี้ยนะ จะบ้าเหรอ มันจะไปมีได้ไง วู้ เพอเจอร์ สถานที่นี้มันเหม็นอับมาก มีกลิ่นแบบว่าเหมือนเนื้อเน่าอ่ะ เฮ้ย ห้องพักที่นี่ดูเหมือนจะเป็นสถานที่ที่ดีที่จะใช้เวลาคืนนี้นะ ฉันควรจะไปที่ reception เพื่อเช็คอินก่อน เอ๊ reception อยู่หนใด reception อยู่หนใด เพลงวัยรุ่น taste ดีมากเลย นี่แน่เลย โอ้โห คุณลุงคนนี้อีกละ ดีตอนเย็นมาดาม ผมช่วยคุณได้อย่างไรบ้าง คุณต้องการห้องที่จะนอนคืนนี้เหรอ โอเค ผมต้องการชื่อของคุณอะ ซาร่า โอ้ เป็นชื่อที่ดีนะ โอเค คุณได้ห้องเก้านะ คุณรู้ไหมว่าผู้คนมักจะไม่เชื่อว่าที่กิมวายเป็นเมืองของอสูรน่ะ อะไรนะ คุณไม่รู้เหรอว่ามันหมายความว่ายังไง ฮ่า คุณจะเข้าใจมันเองนะ เมื่อคุณไปถึงห้องของคุณน่ะ ในช่วงกลางดึก ซนซนอีกละ Enjoy your stay โอเค ห้องเก้า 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 สิบเอ็ด แปด เก้า ห้องกลางเลยนะ โอ้โห เทคอาคี โอ้โห ซนไง รีบไง ไม่เอากุญแจมาก่อน กุญแจ ไปห้องเก้า โอ้ ท้องฟ้าสวยนะเนี่ย วัยรุ่นเทสดี โอเค แม้แต่แคชเชียร์ก็พูดเหมือนกันเหรอ เฮ้ย บ้ากันไปหมดแล้ว ฉันควรจะไปนอนให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ โอเค เฮ้ย เสียงอะไรอะ โดน แน่นอน ฉันคิดว่ามันมาจากห้องอะไรนะ ผมก็จะไปเช็คหน่อย เช็คเสียงที่มา โอ้ย ก็ยังไม่ค่ำขนาดนั้นนะ ห้องอะไร ห้อง ห้องแปดเหรอ ห้องอะไร ไอ้ยะ ห้องห้า แล้วทำไมไม่ไปแจ้ง reception น่ะ แล้วไปเอากุญแจมาเองทำไม ไม่เคยเข้าใจ เรื่องที่ไม่เข้าใจ เสียงเดินดังมากเลยครับพี่ ห้องห้า อู้ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มีมีดด้วย อะไรอ่ะ ไปดูสิ เปิด กุญแจห้องเจ็ด อู้จุกรู เสียงกรี๊ดนั่นคืออะไร มันมาจากห้องเจ็ด ฉันไปเช็คหน่อย โอ้โห ขนลุกอีกแล้ว อันนี้คืออะไร หัวคนเหรอ อ้ายห้องเจ็ด อู้จุกรู กลับเลยได้ไหม กลับเลยได้ไหม ห้องเจ็ด ตกใจระดับอัลต้า อู้ขนลุกไปเลย Where am I อยู่ไหน What the What the hell วู้จุกรู ไปที่ไหนดี อู้ ตกใจมาก อู้ อ้าว นั่นมันอะไรอะหลอนไปเองเหรอ เป็นฝันเหรอ รู้สึกไม่อยากอยู่ที่นี่ละฉันต้อง ออกไปจากเมืองนี้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ไปเลย วู้ get in the car นั่นไงในห้องนั้น ไปเลย วู้ สะดุ้งแรงมากโคตร เฮ้ยเว้ยเอ้ย มีเลือดอ่ะ มีชิ้นส่วนของมนุษย์ด้วยแล้วก็ เป็นข้างหน้าครับพี่ as soon as possible ไปเลย รถฟั่มเลย Grimwild หนึ่งเก้าเก้าสี่ ทั่วพื้นที่ของ Grimwild เมืองที่มีสัตว์ประหลาดอาศัยอยู่ ถูกพบว่ามีศพอยู่ในช่วงกลางคืนนะ แล้วก็ร่างของเธอเนี่ยถูกค้นพบใกล้กับรถของเธอ ระหว่างที่พยายามจะหลบหนีแต่ไม่สำเร็จ เหตุผลยังคงเป็นปริศนาอยู่ โอเคจบไปแล้วนะครับ สะดุ้งแรงโคตรเมื่อกี้ มัวแต่พูดเพลินๆ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้เล่นให้ดูสบายๆนะ กดไลค์ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ